สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านครับผม ผมจะมาแนะนำหนังสือ ทำนายฝันนำโชค อันนี้เป็นหนังสือเล่มเก่านะครับผม แต่ผมจะแนะนำช่วงที่ว่าเราฝัน ถึงสัตว์ต่างๆและสูตรเลขเสี่ยงโชคนะครับ อันนี้เป็นพวก สูตรเก่าๆนะครับผมที่เราฝันถึงเลขต่างๆเกี่ยวกับสัตว์ ผมจะค่อยๆให้ดูไปนะครับ ฝันถึงสัตว์อะไรก็มาดูกันได้นะครับผม อันนี้เป็นภาพ แปะกงทำนายฝันชี้โชคร้อยตัวเลขนะครับผม แต่ผมจะแนะนำเป็นพวกทำนายฝันสัตว์ต่างๆร้อยตัวเลขนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับผมเลขเสี่ยงโชคสูตรทางดาราศาสตร์ เลขล๊อคเลขโสฬสประจำวัน อันนี้เป็นเลขออกวันอาทิตย์กลุ่มตัวเลขเด่นนะครับผม ลองดูวิ่งประจำวันนะครับว่ามีเลขอะไรแล้วก็ดูตามนี้นะครับ เลขเด่นประจำวัน สูตรนี้ก็เทียบเคียงกันนะครับ เอาละครับพี่น้องครับผม ผมจะแนะนำเลขทำนายฝันที่เราแบบ ไม่เคยแบบไม่มีส่วนมากจะมีเล่มใหม่ๆ อันนี้เป็นเล่มเก่านะครับ เล่มเก่าที่ใช้กันอยู่ งั้นก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม